พระธรรมมัทธิวบทที่ห้า เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นฝูงชนมากมาย ก็เสด็จขึ้นเนินเขา และทรงนั่งลง เหล่าสาวกของพระองค์พากันมาหาพระองค์ และพระองค์ทรงเริ่มต้นสั่งสอนพวกเขาว่า ความสุขมีแก่ผู้ที่สำนึกว่าตนขัดสนฝ่ายจิตวิญญาณ เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขาแล้ว ความสุขมีแก่ผู้ที่โศกเศร้า เพราะเขาจะได้รับการปลอบประโลม ความสุขมีแก่ผู้ที่ถ่อมสุภาพ เพราะเขาจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก ความสุขมีแก่ผู้ที่หิวกระหายความชอบธรรม เพราะเขาจะได้อิ่มบริบูรณ์ ความสุขมีแก่ผู้ที่เมตตากรุณา เพราะเขาจะได้รับความเมตตากรุณาตอบแทน ความสุขมีแก่ผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ เพราะเขาจะได้เห็นพระเจ้า ความสุขมีแก่ผู้ที่สร้างสันติ เพราะเขาจะได้ชื่อว่าบุตรของพระเจ้า ความสุขมีแก่ผู้ที่ถูกข่มเหงเพราะความชอบธรรม เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขาแล้ว ความสุขมีแก่ท่านเมื่อคนทั้งหลายสบประมาท ข่มเหง และใส่ร้ายป้ายสีท่านเพราะเรา จงชื่นชมยินดีเถิด เพราะบำเหน็จของท่านในสวรรค์ยิ่งใหญ่นัก เพราะพวกเขาได้ข่มเหงบรรดาผู้เผยพระวจนะที่อยู่ก่อนท่านเหมือนกัน ท่านทั้งหลายเป็นเกลือของโลก แต่ถ้าเกลือนั้นหมดความเค็มแล้ว จะทำให้กลับเค็มอีกได้อย่างไร มันก็ไม่มีประโยชน์อันใดอีกต่อไป มีแต่จะถูกสาดทิ้งให้คนเหยียบย่ำ ท่านทั้งหลายเป็นแสงสว่างของโลก เมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขาจะซ่อนไว้ไม่ได้ เช่นเดียวกัน เมื่อคนจุดตะเกียงแล้วย่อมไม่เอาฝาครอบ แต่จะตั้งไว้บนเชิงตะเกียงให้ส่องสว่างแก่ทุกคนในบ้าน ในทำนองเดียวกัน จงให้ความสว่างของท่านกระจ่างแจ้งต่อหน้าคนทั้งหลาย เพื่อเขาจะเห็นการดีของท่านและสรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ อย่าคิดว่าเรามาเพื่อล้มล้างหนังสือบทบัญญัติหรือหนังสือผู้เผยพระวจนะ เราไม่ได้มาล้มล้าง แต่มาเพื่อทำให้สำเร็จครบถ้วน เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ตราบจนฟ้าและดินสูญสิ้นไป แม้อักษรที่เล็กที่สุดสักตัวหนึ่ง หรือขีดขีดหนึ่ง ก็จะไม่มีทางสูญหายจากหนังสือบทบัญญัติ จนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จครบถ้วน ผู้ใดฝ่าฝืนบทบัญญัติเหล่านี้แม้ข้อเล็กน้อยที่สุด และสอนคนอื่นให้ทำเช่นเดียวกัน ผู้นั้นจะได้ชื่อว่าเป็นผู้เล็กน้อยที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ ส่วนผู้ที่ปฏิบัติและสั่งสอนตามคำบัญชาเหล่านี้ จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอาณาจักรสวรรค์ เพราะเราบอกท่านว่าหากความชอบธรรมของท่านไม่มากกว่าของพวกฟาริสีและเหล่าธรรมาจารย์แล้ว ท่านจะไม่ได้เข้าอาณาจักรสวรรค์อย่างแน่นอน ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้แก่คนโบราณว่า อย่าฆ่าคน และถ้าผู้ใดฆ่าคนจะถูกตัดสินลงโทษ แต่เราบอกท่านว่า ถ้าผู้ใดโกรธเคืองพี่น้องของตน จะถูกตัดสินลงโทษ ถ้าผู้ใดพูดดูหมิ่นพี่น้องของตน จะต้องถูกนำตัวขึ้นศาลแซนเฮดริน และถ้าผู้ใดพูดว่า ไอ้โง่ อาจจะต้องโทษถึงไฟนรก ดังนั้น ถ้าท่านกำลังถวายเครื่องบูชาที่แท่นบูชา และนึกขึ้นได้ว่า พี่น้องมีเหตุขุ่นเคืองใดๆกับท่าน จงละเครื่องบูชาไว้ที่หน้าแท่น แล้วไปคืนดีกับพี่น้องก่อน จึงค่อยกลับมาถวายเครื่องบูชา จงปรองดองกับคู่ความโดยเร็ว ขณะที่เขากำลังพาท่านไปศาล มิฉะนั้นเขาอาจจะมอบท่านให้แก่ผู้พิพากษา และผู้พิพากษาจะมอบท่านให้แก่เจ้าหน้าที่ แล้วท่านอาจจะถูกขังในเรือนจำ เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ท่านจะออกมาไม่ได้ จนกว่าจะใช้หนี้ครบถ้วนทุกบาททุกสตางค์
หวังว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดจากการอ่านพระธรรมมัทธิวบทที่ห้านะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์ในชีวิตอย่างไร และพระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่ สี่สิบสาม ครับ พระคัมภีร์บอกว่า ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวว่าจงรักเพื่อนบ้านของท่าน และเกลียดชังศัตรูของท่าน พี่น้องครับ คำว่าจงรักเพื่อนบ้านของท่าน มีอยู่ในพระคัมภีร์เดิมจริงๆ คืออยู่ในพระธรรมเลวีนิติบทที่ สิบเก้า ข้อที่ สิบแปด แต่ประโยคหลังที่บอกว่าและเกลียดชังศัตรูของท่าน อันนี้ไม่มีอยู่ในพระคัมภีร์ ถ้ามันไม่มีอยู่ในพระคัมภีร์แล้วมันมาจากไหนครับ มันเป็นคำสอนที่พวกฟาริสีเพิ่มเข้าไปเอง ด้วยความเกลียดชังคนสมาเรีย ซึ่งพวกเขาถือว่าเป็นคนต่างชาติและสมควรที่จะรับการพิพากษาจากพระเจ้าไม่สมควรที่จะได้รับความรักจากพวกเขาเขาจึงต่อเติมเข้าไปคือนะครับตัดต่อพระคัมภีร์คือเอาของจริงและเพิ่มเติมเข้าไปของจริงก็คือจงรักเพื่อนบ้านของท่านอยู่ในเลวีนิติบทที่สิบเก้าข้อที่สิบแปดและที่เพิ่มเติมขึ้นไปคือและ เกลียดชังศัตรูของท่าน นี่เป็นนิสัยของพวกฟาริสีซึ่ง พระเยซู ต่อว่า พวกเขาว่าพวกเขาทึกทักที่พระเยซูเคยพูดจำได้ไหมครับพวกเขาทึกทัก เอาว่า ถ้อยคำของมนุษย์เป็นพระวจนะของพระเจ้า เหมือนคำว่าและเกลียดชังศัตรูของท่านนี่เป็นถ้อยคำของมนุษย์เป็นถ้อยคำของฟาริสีที่เพิ่มเข้าไปต่อจากจงรักเพื่อนบ้านของท่าน ทำให้เป็นเหมือนเป็นพระคำของพระเจ้า ดังนั้นเมื่อเรา อ่านพระคัมภีร์หรือโดยเฉพาะเมื่อเราฟังคำเทศนาของนักเทศนะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นมาเทศที่คริสตจักรของเราหรือทางโซเชียลมีเดียก็ตามเราจะต้องรู้จักแยกแยะว่าอะไรเป็นพระวจนะ และอะไร เป็นความคิด เห็นของมนุษย์เป็นความคิด ของผู้เทศ มิฉะนั้นเราจะ เข้าใจผิดว่านั่นคือพระวจนะของพระเจ้า ผู้เทศนาจะต้องเทศ พระคัมภีร์อย่างสัตย์ซื่อในสิ่งที่พระคัมภีร์พูด และไม่เพิ่มเติมความเห็นของเราลงไปในพระคัมภีร์ซึ่งอาจจะไม่อยู่ในบริบทหรือในเนื้อหาของพระคัมภีร์ตอนนั้น แม้ว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ตาม แต่ก็เป็นความคิดเห็นของมนุษย์ซึ่งไม่ใช่พระวจนะของพระเจ้า ดังนั้นการเทศนาของเราจึงควรจะมีพื้นฐานอยู่บนเนื้อหาของพระวจนะของพระเจ้า ดังนั้นในการเทศนาของคริสตจักรของเราเราจึงมีการนะครับอ้างอิงข้อพระคัมภีร์มากมาย ในหนึ่งคำเทศเพราะเราอยากจะให้สมาชิกมั่นใจได้ว่าเราเทศนาตาม พระวจนะของพระเจ้าเราให้ พระคัมภีร์ตีความพระคัมภีร์ด้วยตัวเอง เราให้สมาชิกได้เห็นว่าคำพูดของเรา มีพื้นฐานมาจากพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้เพิ่มเติมความคิดเห็นของเราลงไปอันนี้ผมไม่ได้หมายความว่าเราจะพูดถึงตัวอย่างไม่ได้เราจะใส่ตัวอย่างเข้าไปไม่ได้อันนี้ผมก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะขยายความไม่ได้นะครับธรรมาจารย์คนหนึ่งคือเอสรานะครับก็ อ่านพระคัมภีร์และอธิบายให้คนเข้าใจขยายความให้คนได้เข้าใจดังนั้นนักเทศน์นักสอนผู้นำก็อ่านพระคัมภีร์เตรียมเทศนาและขยายความได้แต่จะต้องระมัดระวังไม่ให้ออกไปจากนอกเนื้อหาของพระคัมภีร์ตอนนั้นและระมัดระวังว่าต้องไม่ใช่พระวจนะของพระเจ้า ต้องถูกเทศนาไม่ใช่ความคิดเห็นของเราบางคนก็อาจจะมีพระคัมภีร์แค่ข้อเดียวแต่ว่าเทศนาใส่ความคิด ข่าวคราวนะครับเรื่องต่างๆนะครับลงไปเทศได้เป็นหนึ่งชั่วโมงอะไรต่างๆแบบนี้เราก็ต้องระมัดระวังใช่ไหมครับ มันบางสิ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีแต่มันอาจจะไม่ใช่พระวจนะของพระเจ้าเช่นประโยคนี้ที่คริสเตียนทั่วไปรู้จักดี คือประโยคที่ว่าพระเจ้า ทรงช่วยคนที่ช่วยเหลือตัวเองก่อนนั้นเป็นคำพูดที่ดูสวยหรูดูคมคายนะครับเป็นคำคมที่น่าเชื่อถือแต่นี่ไม่ได้อยู่ในพระวจนะของพระเจ้าเลยนะครับนี่เป็นคำพูดของเบนจามินแฟรงคลิน ไม่ใช่เป็นคำจากพระคัมภีร์แต่เนื่องจากอ้างกันไปอ้างกันมา นานๆเข้าจนคนก็นึกว่านั่นเป็น คำที่มาจากพระคัมภีร์จริงๆแล้วพระเจ้าทรงช่วยเหลือคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นะครับแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือตัวเขาเองเลยเพราะเขาอยู่ในสภาพที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พระเจ้าก็ช่วยเขาไม่ไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนที่พระเจ้าจะช่วยเหลือเขาอันนี้ก็เป็นปรัชญาเป็นแนวความคิดของมนุษย์ นะครับที่พูดขึ้นมาและมันคมคายและเป็นคำคมที่น่าเชื่อถือก็เลยพูดต่อๆมาซึ่งถ้าเราไม่ระมัดระวังเราจะเจอคำพูดหรือวลีหรือคำคมแบบนี้มากมายและจะเข้าใจผิดว่าเป็นพระวจนะของพระเจ้า ดังนั้นครับพี่น้องที่รักครับทุกครั้งที่พี่น้องได้ยินคำพูดจากนักเทศน์นักพูดนะครับหรือได้เห็นการโพสต์นะครับถ้อยคำต่างๆลงในโซเชียลมีเดียที่ดูทันสมัย และอาจจะกลายเป็นไวรัลทางโซเชียลมีเดียก่อนที่เราจะเชื่อคำพูดนั้น ก่อนที่เราจะแชร์ความคิดหรือโพสต์นั้นออกไปเราจะต้องตรวจสอบดูกันว่าคำพูดนั้นเนี่ยถูกต้องตามหลักการของพระคัมภีร์หรือไม่ก่อนที่จะกดไลค์ก่อนที่จะ กดแชร์มิฉะนั้นเราอาจจะกดไลค์แล้วก็จะแชร์สิ่งที่ผิดไปจากเนื้อหาของพระวจนะของพระเจ้าเช่นในกรณีนี้นะครับประโยคที่สองบอกว่าและเกลียดชังศัตรูของท่าน อันนี้ถ้าเราแชร์ออกไปมันก็จะไปขัดแย้งกับพระคัมภีร์ในข้อ สี่สิบสี่ ที่บอกว่าให้เรารักศัตรูของเราและอธิษฐานเผื่อศัตรูของเราเห็นไหมครับเวลาเราจะไปแชร์ไปกดไลค์เรื่องราวต่างๆในโซเชียลมีเดีย เราต้องอ่านให้รอบคอบก่อนนะอยากจะหนุนใจพี่น้อง อ่านให้รอบคอบก่อน อ่านเสร็จปุ๊บคิดก่อนว่า อันนี้ถูกต้องตามหลักการพระคัมภีร์หรือไม่มีพระคัมภีร์ตอนอื่นที่พูดขัดแย้งกับประโยคนี้หรือคำคมที่ท่านกำลังจะโพสต์ไปหรือไม่ อันนี้ก็เป็นการตรวจสอบให้อย่างแน่ใจมิฉะนั้นเราจะโพสต์สิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่พระคัมภีร์ใช่ไหมครับถ้าเราไปโพสต์จงรักเพื่อนบ้านของท่านและเกลียดชังศัตรูของท่านแล้วก็โพสต์ผิดหลักการพระคัมภีร์เพราะพระคัมภีร์ไม่ได้สั่งให้เราเกลียดชังศัตรูแต่พระคัมภีร์สั่งให้เรารักศัตรูและ อธิษฐานเผื่อศัตรูของเราดังนั้นพี่น้องครับทั้งนักเทศน์และทั้งสมาชิกทุกๆคนก็ขอให้ระมัดระวังว่าสิ่งที่เรากำลังเทศน์สิ่งที่เรากำลังพูดสิ่งที่เราเห็นเขาโพสต์มาเป็นไวรัลทางโซเชียลมีเดียนั้นเราควรจะ โพสต์ต่อไปหรือไม่มันอยู่ในพระคัมภีร์หรือไม่ ผมไม่ได้หมายความว่าทุกประโยคที่พี่น้องพูดในชีวิตประจำวันมันต้องอยู่ในพระคัมภีร์หมดแต่ถ้ามันเป็นไปได้อย่างนั้นก็ดีสิครับแต่ผมก็หมายความว่าเราต้องระมัดระวังนะครับไม่เทศนานะครับโดยเข้าใจว่าสิ่งนั้นคำคมนั้นนะครับมาจากพระวจนะของพระเจ้าเพราะจริงๆแล้วเป็นความคิดเห็นของมนุษย์ที่ใส่ลงไปพวกฟาริสีชอบทึกทักเอาว่าถ้อยคำของมนุษย์เป็นพระวจนะของพระเจ้าเราเป็นคริสเตียนเราไม่ใช่ฟาริสีเราจะไม่ คิดอย่างนั้นเราต้องตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะเชื่อก่อนที่จะแชร์ก่อนที่จะโพสต์ออกไปอาเมนไหมครับให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้พระองค์ทำให้เราเป็นคนที่รอบคอบเมื่อได้ยินคนเทศนารอบคอบเมื่อได้ยิน การโพสต์ในทางโซเชียลมีเดียก่อนที่เราจะแชร์ ก่อนที่เราจะกดไลค์ขอให้เราได้ตรวจสอบว่าสิ่งนั้นถูกต้องตามหลักการของพระคัมภีร์หรือไม่เพื่อไม่ให้เรากลายเป็นผู้สนับสนุนคำสอนผิดหลักการผิดออกไปขอพระเจ้าโปรดให้เราเป็นคนมีความรอบคอบเหมือนพระบิดาของเราซึ่งเป็นผู้ที่ดีรอบคอบขอสรรเสริญพระเจ้าและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะมีโอกาสอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายหรือเจ็บป่วยพระคัมภีร์ลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราออกคำสั่ง โรคภัยไข้เจ็บก็ต้องเชื่อฟังเราดังนั้น ก่อนที่พี่น้องจะออกคำสั่งพี่น้องต้องเชื่อจริงๆว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือมันมิฉะนั้นเราออกคำสั่งไปก็จะเป็นการพูดจาลมๆแล้งๆไม่มีอำนาจไม่มีสิทธิอำนาจแต่อย่างใด พร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราวันนี้ข้าพเจ้าขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่ในร่างกายของทุกคนที่ฟังมานาจานใหญ่อยู่ในขณะนี้จงออกไปจากร่างกายนี้เดี๋ยวนี้สิ่งแปลกปลอมโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างจงออกไป ขยับตัวทำสิ่งที่ท่านทำไม่ได้มาก่อนถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ ของพระเจ้า อย่าลืมนะครับถ้าท่าน ฟังมานาจานใหญ่ตอนนี้จบแล้วอย่าลืม ส่งลิงก์มานาจานใหญ่ไปให้เพื่อนของท่านกดติดตาม แล้วก็ทุกๆวันตอน เก้าโมงเช้าก็จะมีการถ่ายทอดทาง เฟซบุ๊ก ของคริสตจักร และยังสามารถมาติดตามชมย้อนหลังได้ตลอดเวลาทั้งทาง เฟซบุ๊ก และทาง YouTube กับพี่น้องที่อยากจะติดตามนะครับฟังมานาจานใหญ่ย้อนหลังอยากจะฟังคำเทศอยากจะฟังคำสอนอยากจะฟังคำพยานชีวิตของสมาชิกคริสตจักรของเราหรืออยากจะเฝ้าเดี่ยวร่วมกันกับเราทุกวันท่านสามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่จากเมล็ดพันธุ์ SeedChurch ได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android เมื่อท่านมีแอปพลิเคชันอยู่บนมือถือหรือบน iPad ของท่านท่านก็จะสามารถติดตามนะครับเนื้อหาสาระและข่าวสารของคริสตจักรได้ตลอดเวลา พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยโอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามาเศร้าตรมอย่ามาชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อา
เมน อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่าน และ มอบสันติสุข